สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องชมพู่เจอกันอีกแล้วเทปนี้จะพูดถึงเรื่องนะครับการจัดการกับปัญหากล้ามเนื้อตึงที่เราพูดถึงกันไปแล้ว ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ฟังยังไม่ได้ดูกลับไปดูก่อนก็ได้นะครับจะได้มาต่อกันถูกขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับปัญหากล้ามเนื้อตึงเนี่ยตรงหัวไหล่จะเกิดขึ้นจากตรงนี้นะครับส่วนหน้าอกนะครับแล้วก็น้องชมพู่หันข้างนิดนึงนะครับตรงนี้ที่ตึงคราวนี้วิธีจัดการกับปัญหาที่ตึงเนี่ยมันทำได้หลายวิธี ยกตัวอย่างเช่น การยืดด้วยตัวเองนะครับการยืดด้วยตัวเองก็ทำก้มหัวลงไปนะครับกล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยก้มหัวลงไปแล้วก็เอามือดันหลังศีรษะตัวเองลงมาจะใช้1มือหรือ2มือก็ได้ค้างไว้นะครับนี่เป็นท่าที่1นะครับซึ่งอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดู เนื่องจากว่าเป็นท่าที่มันแพร่หลายอยู่แล้วนะครับผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียด วิธีที่2ก็คือให้เพื่อนนวดให้ให้คนใกล้ชิดนวดให้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยู่กับเราเลยนะครับโดดเดี่ยวเดียวดายดูน่าสงสารมาก ใช้ตัวช่วยก็ได้ ปัจจุบันนี้มีลูกบอลนวดนะครับน้องชมพู่หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือลูกเทนนิสนะครับลูกเทนนิสจริงๆแล้วมีอุปกรณ์ช่วยในการนวดคือลูกบอลนวดเขาเรียกว่าบอล massage อยู่ใน Shopee Lazada มีลูกละไม่กี่ตังค์นะครับถ้าเกิดว่าอยากได้แล้วที่ซื้อใกล้ๆบ้านมีอุปกรณ์กีฬาใช้ลูกเทนนิสก็ได้นะครับขอให้เป็นลูกกลมขนาดประมาณนี้นะครับถ้าเล็กกว่านี้พื้นที่บางส่วนมันจะไม่โดนนะครับแล้วก็ที่ลูกเทนนิสเหมาะสมเนื่องจากมันมีลักษณะความแข็งนะครับตอนกดเข้าไปจะมีความแข็งนิดนึงนะครับอีกอันนึงนะครับที่ช่วยเราได้เป็นตัวช่วยที่ดีเขาเรียกว่า foam roller นะครับอันนี้นะครับตัว foam roller เนี่ยจะมีลักษณะเป็นแท่งนะครับกลมๆบางอันก็จะมีตะปุ่มตะป่ำนะครับแต่ก่อนแพงครับอันหนึ่ง400-500 สมัยนี้ไม่แพงแล้วครับ Shopee Lazada อันละ90 120 บาทก็มีนะครับลองไปดูนะครับอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากในการที่คลายกล้ามเนื้อด้วยตัวเองโดยเฉพาะคนที่มีปัญหากล้ามเนื้อติดตึงนะครับหลังจากนี้นะครับผมจะขออนุญาตสาธิตวิธีการใช้ลูกบอลในการนวดนะครับทีละส่วนนะครับเริ่มต้นจากกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับน้องชมพู่หันหลังให้กล้องนิดนึงโอเคตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่มันติดมันตึงเนี่ยคือกล้ามเนื้อต้นคอที่มันติดกับฐานกะโหลกนะครับเวลานวดต้องใช้แรงนวดที่ค่อนข้างลึกเยอะนะครับอันนี้ลูกบอลช่วยเราได้สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับเราจะใช้การนวดในท่านอนหงายนะครับน้องชมพู่นอนหงายเลยครับนี่นะครับนอนหงายแล้วใช้น้ำหนักของศีรษะเรานะครับในการที่ กดลงไปกับลูกบอลนะครับเอาลูกบอลขนาด เนี่ยครับลูกเทนนิสนะครับแล้วก็ เอาวางไปที่ฐานกะโหลกของตัวเองเราจะเห็นรูปศีรษะนะครับแล้วก็พอวางลงไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวสังเกตนะครับเวลาที่เราวางลงไปตำแหน่งที่ใต้ฐานศีรษะเนี่ยน้ำหนักของหัวมันจะกดลงมากับลูกบอลนะครับพอมันกดลงมากับลูกบอลแล้วให้เรากลิ้งศีรษะไปด้านขวาด้านซ้ายอย่างนี้นะครับช้าๆนะครับ เราจะเห็นว่าตรงศีรษะตรงฐานกะโหลกเรามีหลายพื้นที่นะครับตอนนี้น้องชมพู่กำลังทำซี่ขวาอยู่นะครับพอทำได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับยกศีรษะขึ้นนิดนึงน้องชมพู่จะขยับไปทางซ้ายนะครับอันนี้มุมกล้องอาจจะไม่เห็นนิดนึงแต่ว่าตอนนี้น้องชมพู่ขยับไปที่กล้ามเนื้อต้นคอนะครับด้านซ้ายนะครับแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ คราวนี้หลังจากที่เสร็จตรงฐานกะโหลกแล้วฐานกะโหลกนี่ให้เวลาเขานิดนึงนะครับถามว่าทำนานขนาดไหนทำจนสบายได้ไม่มีผลเสียใดๆเพราะว่าเราจะรู้เองว่าน้ำหนักมันมากหรือน้อยนะครับถ้ามันเยอะเกินไปมันเจ็บเราก็จะไม่ลงน้ำหนักเยอะเองนะครับต่อมาต้องคอเหมือนกันครับน้องชมพู่จากตรงที่ฐานกะโหลกเราก็กลิ้งลงมานิดนึงให้มันตรงกับตรงคอนะครับด้านขวานะครับกลิ้งซ้ายกลิ้งขวานะครับ ไม่ต้องเกร็งนะครับกลิ้งทิ้งน้ำหนักลงไปตามสบายนะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นขยับเลื่อยลงไปนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับยกสะโพกขึ้นน้ำหนักที่กดลงไปมันจะลงไปทับกับลูกบอลกับลำตัวเราเองนะครับแล้วเราก็กลิ้งไปทางซ้ายทางขวาอย่างนี้นะครับ โอเคกลิ้งขึ้นกลิ้งลงนะครับมันจะมีองศาที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรารู้สึกโอเคกับมันนะครับถ้ามันไม่ได้ตำแหน่งเราต้องขยับนะครับหลังจากตรงหลังด้านบนเนี่ยเราจะขยับไปตรงหน้าอกนะครับน้องชมพู่ยกตัวขึ้นนิดนึงครับ โอเคเอาลูกบอลสอดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ทิ้งตัวลงไปนะครับเวลานอนนะครับให้ชันขาขึ้นนะครับชันขาขึ้น90องศาอย่างนี้นะครับแค่ทิ้งน้ำหนักลงไปตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการนวดแล้วนะครับเราจะเพิ่มความหนักของการนวดได้โดยการยกก้นขึ้นนะครับเวลาเรายกก้นขึ้นน้ำหนักตัวมันจะทิ้งลงไปกับลูกบอลแล้วเราก็กลิ้งตัวไปมานะครับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับทำอย่างนี้ทีละส่วนไล่ไปช้าๆนะครับปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขด้วยตัวเราเอง สำหรับท่านี้นะครับเป็นท่าที่ยืดกล้ามเนื้อหลังล่างเจ้าปัญหาได้ด้วยตัวเองกับลูกบอลเพียงแค่2ลูกวิธีทำยังไงนะครับนอนหงายตามสบายอย่างนี้แหละครับนะครับถึงเวลาเรามีลูกบอลอย่างนี้2ลูกเนาะให้ชันเข่าขึ้นทั้งสองข้างครับสบายๆนะครับแล้วก็ใช้ลูกบอลทั้ง2ลูกเนี่ยวางไปตรงกล้ามเนื้อหลังนะครับเดี๋ยวน้องชมพู่เอาสอดไปที่กล้ามเนื้อหลังนะครับให้ระวังตรงกลางหลังเพราะว่ากลางหลังเป็นที่เป็นตำแหน่งของกระดูกสันหลังนะครับให้กระดูกสันหลังอยู่ตรงกลางนะครับให้วางอยู่ข้างๆ2อันอย่าให้มันไปโดนตรงๆนะครับพอได้ตำแหน่งที่เราคิดว่าโอเคแล้วนะครับทิ้งน้ำหนักตัวลงไปตามสบายหรือว่าเพิ่มความยากโดยการยกก้นขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะตึงนะครับทิ้งน้ำหนักตัวลงมาอย่างนี้นะครับน้ำหนักตัวเราเนี่ยจะไปกดที่ลูกบอลนะครับเวลานวดเนี่ยเราจะใช้การเคลื่อนร่างกายเป็น2ทิศทางก็คือขึ้นลงนะครับกับซ้ายขวาน้องชมพู่รู้สึกยังไงครับซ้ายขวากับขึ้นลง แบบไหนดีกว่ากันครับ
แบบขึ้นลงค่ะ
แบบขึ้นลงดีกว่านะครับแล้วอันนี้แล้วแต่นะครับว่าชอบแบบไหนนะครับตำแหน่งที่กดลงไปเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ตัวเรารู้เองว่าเราตึงตรงไหนนะครับแค่นอนลงไปอย่างนี้ก็ตึงแล้วใช่ไหมครับรู้สึกตึงแล้วนะครับขยับซ้ายขวา นะครับเวลาลูกบอลมันไม่ขยับเราขยับตัวลงมาลูกบอลมันก็จะไหลลงมาขึ้นลงอย่างนี้เป็นจุดเป็นจุดทำนานขนาดไหนทำจนรู้สึกว่ามันคลายแต่จริงๆแล้วประมาณ3นาที5นาทีขึ้นไปก็จะดีน้อยกว่านี้ก็มีผลแต่ว่าไม่มีผลดีเท่าไหร่นะครับก็ใช้เวลากับมันพอสมควรนะครับผมครับสำหรับท่านี้นะครับเป็นท่าที่ช่วยในการยืดกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับโดยที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยน้องชมพู่ขออย่างเดียวนะครับขอมุมนะครับเราจะทำตัวเป็นโจรมุมตึกกันเนาะน้องชมพู่เนาะนะครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นเลยนะครับน้องชมพู่เรามีมุมไหมแถวเนี้ย จีเจอไหมในมุมเนี่ยเฮ้ยนั่นไงเราเจอมุมโดยบังเอิญไม่น่าเชื่อเลยจริงๆเราเตรียมไว้นะครับผม <laughs> ขำเองอีกก็ได้แหละครับขำเองก็ได้แหละครับถ้าขำแล้วก็ไปที่มุมกันเลยดีกว่าวิธีการทำยังไงเราเจอมุมแล้วอันนี้เป็นมุมนะครับมุมกล้องอาจจะมันขาวๆเหมือนกันนะครับเข้ามุมเสร็จแล้วเนี่ยให้ยืนชิดมุมนิดนึงนะครับกางแขนทั้งสองข้างออกเอาข้อศอกวางไว้ที่ผนังนะครับระดับของข้อศอกให้สูงเท่ากับระดับไหล่นะครับถ้าเกิดว่ายกสูงหรือยกสูงเกินไปหรือต่ำไปกว่านี้จะไม่ได้กล้ามเนื้อเป้าหมายที่เราต้องการนะครับพอได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับลองดูที่ปลายเท้านะครับปลายเท้านี่จะชิดกับยืนชิดคู่กันก่อนนะครับเราเพิ่มความยากโดยการก้าวเท้า1เท้าไปติดที่มุมนะครับหลังจากนั้นพอก้าวเท้าเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะกดสะโพกเข้าไปติดนะครับกดสะโพกลงเข้าไปติดกับผนังนะครับค้างไว้จังหวะที่เรากดเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่ากล้ามเนื้อตรงหน้าอกนี่จะตึงนะครับตึงขึ้นนับค้างไว้ 10 ถึง 15 วินาทีนับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กลับมาครับ กลับมาอันนี้นับเป็น1ครั้งนะครับวันหนึ่งทำสัก 40-50 ครั้งจะทำให้กล้ามเนื้อตรงหน้าอกนี้ผ่อนคลายโดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลยนะครับลองทำกันดูนะครับผมสำหรับท่าต่อไปนะครับเราจะเป็นการใช้ลูกบอลลูกเล็กๆลูกนี้นะครับแก้ปัญหาความตึงของกล้ามเนื้อหน้าอกเนาะน้องชมพู่เนาะนะครับกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยที่มันตึงเนี่ยเนื่องจากเรายื่นแขนทำงานบ่อยเกินไปทำยังไงดีนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีคือ1ลูกบอลติ้งนะครับอันที่2ผนังว่างๆสัก1อันอยู่ข้างๆน้องชมพู่นะครับเราเริ่มสาธิตกันเลยดีกว่าน้องชมพู่ก็จะลูกบอลวางไว้กับผนังนะครับตำแหน่งตรงกับที่กล้ามเนื้อหน้าอกของเราพอได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยให้กดตัวเข้าไปชิดกับผนังนะครับพอชิดกับผนังเราจะรู้สึกเริ่มตึงแล้วไอ้ตรงไหนที่มันตึงเนี่ยกดน้ำหนักลงไปแล้วก็กลิ้งตัวไปทางซ้ายขวานะครับซ้ายขวานะครับพอได้อีกที่หนึ่งให้ลองขยับลูกบอลน้องชมพู่ออกมานิดนึงเปลี่ยนตำแหน่งนะครับแล้วก็เอาลองเปลี่ยนตำแหน่งดูนะครับเอาอีกที่หนึ่งแล้วก็กดลงไปแล้วก็กลิ้งซ้ายขวาช้าๆนะครับช้าๆซ้ายขวานะครับคราวนี้ลองทำขยับตำแหน่งไปบริเวณที่ตึงนะครับอันนี้ทำได้บ่อยนะครับเพราะว่าเราจะรู้น้ำหนักว่ามันเจ็บไม่เจ็บนะครับลองทำดูนะครับ